สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมา พาเพื่อนๆนะครับ มารู้จักร้าน จูนนิ่งระดับประเทศระดับประเทศเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งมีประวัติยังไงนะครับ แล้วก็จะพามาเพื่อนๆมารู้จัก ซี อี โอ จูนนิ่งแล้วก็ ทีมงานเขานะครับ มาดูกันว่าสิ่งที่หลายๆคนกลัวกัน หรือสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยไม่ได้รู้จักเขา นะครับ มารู้จักเขาหน่อยนะครับว่าเขาเป็นใครนะครับ และประวัติเป็นอย่างไรนะครับรถที่ P สองพันสิบสาม ทุกคันนะครับ รวมถึงผมเอง รถทุกคันที่ทุกท่านชอบกันในรถผมเนี่ย ที่นี่เป็นคนดูแลทุกอย่างนะครับ ฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยเรื่องของอะไรนะครับ แนวทางเดียวกันก็ support กันนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมกันดีกว่า โอเค มาเริ่มเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับก็อันนี้พี่
แมนครับผม
พี่แมนเนาะจากค่าย
ครับ Power Lab ครับ มอเตอร์สปอร์ตครับ
Power Lab โอเคผมขอถามแบบง่ายๆก่อนละกัน อันนี้
ครับ
ต้นกำเนิดของ Power Lab เป็นยังไงครับพี่
ต้นกำเนิดรถ ก็มาจากการทำรถแข่งในสนามแข่งนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็เริ่มมาจับตลาดมอเตอร์สปอร์ตรถบ้าน
มอเตอร์สปอร์ตรถบ้าน
นะครับ ครับผม
จริงๆแต่ก่อนเนี่ยผมก็เป็น เอฟ ซี Power Lab
ครับ
ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
ครับ
เนาะแล้วก็ศรัทธาเลยไว้ใจที่นี่
ฮะ
จริงๆเนี่ยตอนนี้เราจะมา collab เกี่ยวกับ Borntorace Borntorace คืออะไรพี่
Borntorace ก็คือเป็นแบรนด์อีกอันหนึ่งนะครับ ที่ทำเกี่ยวกับรถเก๋ง
อ่า
วัยรุ่นนิดๆนะครับ
วัยรุ่นนิดๆส่วนใหญ่จริงๆ Power Lab เนี่ยจะเป็นรถพวกมอเตอร์สปอร์ต
ใช่ครับ จะเน้นเป็นพวกรถสปอร์ต ปอร์เช่
อืม Porsche
อย่างนั้นเป็นการ service รถปอร์เช่แม้กระทั่งเป็นรถ อ่ารถเก่า หรือจะเป็นทั้งรถใหม่นะครับผม
อืม เออเพราะผมเห็นคลาสสิกเยอะมาก
คลาสสิกเยอะมากครับ ตอนนี้ก็เน้นทำรถคลาสสิกกันอยู่
ไปดูกันไหมอ่า ดูได้นะพี่
ครับ
ก็จริงๆที่นี่ผมว่า ต้นตำรับเนี่ยผมว่าหาของได้หมด
หาของได้หมดครับ ถ้า
มีเวลา
ถ้าไม่ใจร้อนและ
อ่า
มีกำลังทรัพย์เพียงพอ <laughs> ต้องบอกงี้ฮะ
อ่า
เพราะว่ารถเก่านี่บอกเลยไม่มีถูก
อ่า
ทุกชิ้น
ทุกคนต้องยอมรับก่อน
ครับ
ว่าของรถเก่าเนี่ยไม่หายาก
จริง
เพราะว่าที่นี่ต้องบอกก่อนว่าหาให้ได้
หาให้ได้ครับ
เพราะอย่างบางทีมันอยู่ต่างประเทศด้วย
ใช่ครับ แล้วจังจังจังหวะที่ดีนะครับ
เนาะ
แล้วจังหวะที่ดีบางทีต้องการบางทีไม่มีหรอก แล้วเราบางทีเรา สักพักหนึ่งเราก็มันก็จะมาเองเลย
อือฮึ
นะฮะ
โอกาสกับจังหวะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นรถนะผมว่าผมว่าคันนี้น่าดู คันนี้เป็นรถรุ่นอะไรครับพี่
คันนี้เป็นรถเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งครับผมเก้าหนึ่งหนึ่ง
แนะนำหน่อย อ่าฮะ
รุ่นปีเก่าครับ แต่ว่าผมจะไม่ขอเผยรายละเอียดมากนะครับ เพราะรถเจ้าของค่อนข้างจะเก็บไว้ว่าเป็นรถรุ่นทำเป็นรุ่นพิเศษจริงๆนะฮะ
อ่าฮะ โอเค
อันนี้รอดูผลงานตอนเสร็จดีกว่า
อ่าฮะ
นะครับ
complete car แน่นอน
ใช่ครับ คันนี้ทำมาเพื่อ เครื่องยนต์ไม่กี่ตัวในโลกครับ
อื
ฮะ
มโอเค แล้วปกติเนี่ย Power Lab มีทำอะไรบ้างครับ เกี่ยวกับเอ่อระบบ ช่วงล่างน้ำมงน้ำมัน
ทำระบบช่วงล่าง modify ช่วงล่าง ปรับแต่งช่วงล่างนะครับผม
ครับ
แล้วก็ service
service
ครับเป็น
service น้ำมงน้ำมันเกียร์เกอร์
ทำหมดครับ
ทำหมดทุกอย่าง
ใช่ครับ รวมทั้งโปรแกรม ทั้งโปรแกรมทั้งการ remap หรือว่าการปรับโปรแกรมให้ใช้กับสภาวะของบ้านเราได้ เช่นเปลี่ยนน้ำมันอะไรเงี้ยฮะได้เหมือนกันใช่ฮะ
อ่า tuning ได้ทำให้สนุกขับสนุกขึ้น
ใช่ครับเพราะเราทำกันเป็นเครือข่ายของพวกเราอยู่แล้ว
โอเค ได้ครับก็โอเค วันนี้เราได้รู้จัก ซี อี โอ ของ Power Lab เลย
ครับ
นะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่แมนมาก
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
เดี๋ยวผมไปคุยกับคนอื่นต่อ
ครับผมครับสวัสดีครับ
นะครับ เจอเพื่อนอีกแล้ว
ครับผม
นะครับ อันนี้เป็นคุณ
ปาวานครับ
ปาวาน
Born to Race
Born to Race
ครับผม
นะครับเมื่อกี้คุยกับรุ่นใหญ่ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาคุยกับรุ่น
รุ่นเล็ก
รุ่นเล็ก
ผมเป็นตัวเล็กๆในวงการ
เฮ้ย เฮ้ย อืม
ครับผม
อ่ะมาพูดถึง Born to Race หน่อยดีกว่าวันนี้ชื่อเสียงเรียงนามเลยนะว่าหลายๆคนแม่งกลัว
ครับผม
Power Lab กลัว Born to Race
ครับ
เพราะหลายๆคนมักจะบอกว่า เฮ้ยเฮียที่เนี่ยแม่งทำแต่ซุปเปอร์คาร์ทำแต่รถแบบอะไรวะเฮียโหนกมึงไปทำได้ไงเนี่ยทำที่กี่แสนวะนี่
ใช่ครับ ก็อย่างรถโหนกเอามาทำทีก็ไม่ได้ไม่ได้แพงเลยนะครับก็คือ
อืมสี่ห้าแสนเองจบแพงอ่า
ยัง <laughs> ก็คือที่นี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถซุปเปอร์คาร์เป็นหลักจริงๆ
อ่า
นะครับ ก็จะมีทำรถยุโรปด้วย คนก็มักจะคิดว่าที่นี่ทำแล้วราคาต้องสูง
อืม
เพราะด้วยจากภาพลักษณ์ด้วยรถที่มาทำอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าลงในรายละเอียด detail จริงๆเนี่ยบางคันนะครับซุปเปอร์คาร์บางคันค่าทำ ห้าพัน บาทก็มี
เออหลักพันก็มี
หลักพันก็มีหลักหมื่นก็เยอะ
มันอยู่ที่มึงเนี่ยแหละ เลือก option อะไร
ใช่ครับ
นี่คือความเป็นจริงเว้ย
ครับ
มึงจะซื้อหลุยส์วิตตองในราคาไทยแลนด์มันก็ไม่มีอยู่บนโลกปะวะ
ใช่ เพราะว่า
ถูกปะ
อะไหล่บางชิ้นอย่างเงี้ย ก็ถ้าเป็นรถพวกนี้เนี่ย อะไหล่บางชิ้นเราจะเป็นอะไหล่นำเข้า ซึ่งเราก็จะสั่งเข้ามาให้ลูกค้า
คือเราต้องพูดก่อนว่า Power Lab หรือว่า Born to Race เนี่ย
ครับ
สินค้าแม่งเป็นสินค้ามาตรฐาน
ครับ เราก็จะเลือกแต่ผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียง แล้วก็มี performance จริงๆ ให้กับลูกค้า
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าต้องการ performance ก็มาคู่กับราคา
อืมมันเป็นเรื่องปกติ
ครับ ครับผม
มันไม่มีของถูกบนของพรีเมียมอยู่แล้ว
ครับ แต่รถทั่วไปก็ทำนะ
เออ
โตโยต้าถ่ายน้ำมันเครื่องเริ่มต้น เก้าสิบเก้า บาท
อืมเห็นนะ
เราก็ทำ
เออ
เราก็เคยจัดโปรโมชั่นไป โตโยต้าเลี้ยวเข้ามา
อ่า ปั๊บ
แล้วก็เลยออกไป
อ่า
มองเข้ามาปุ๊บเจอแต่ปอร์เช่เต็มไปหมดเลยซึ่งเราก็ไม่อยากให้ยึดติดในภาพลักษณ์
อ่า จริงๆมันใช่เว้ย เพราะวันแรกที่กูมาเนี่ย กูก็จะเจอแบบปอร์เช่คลาสสิกเย็ดเป็ดป้ามป้าม ซ้ายขวาจอดแม่งสี่เลนเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ พื้นฐานของที่ของเรานี่ก็โตมาจากปอร์เช่นะครับแล้วก็ไปรถยุโรปรุ่นอื่นๆ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็น Audi Ferrari Lamborghini นะครับ
โลตัส
Lotus
อ่า
อ่าแต่
แมคโครทุยอ่า
ไม่ใช่ <laughs> นะฮะ ก็ เราก็ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นเราก็ทำนะครับอย่างผมสร้าง
อืม
Born to Race ขึ้นมาภายใต้ Power Lab ก็คือว่าเป็นแบรนด์ลูกของ Power Lab
อ่า
นะครับเพื่อ
ให้คนมันรู้สึกว่า Power Lab
เพื่อเป็นตลาดวัยรุ่น
อ่า
อ่าเป็นตลาด racing ครับรถถนน
ไม่ดูน่ากลัวเกินไป อ่า อ่า
อ่าก็สร้าง Born to Race ขึ้นมานะครับก็มีพี่ๆทีมงานทีมเดียวกัน
อ่าฮะ อืม
นะครับแล้วก็มาสร้างในแบรนด์ใหม่แล้วก็ผมก็มานั่งเอ่อคอยดูแลแบรนด์ตัวนี้นะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ Born to Race เนี่ยเราก็จะเน้นไปที่ทำรถถนนเพราะว่าเราเองก็วัยรุ่นนะนะแต่นั้นเขาก็รุ่นใหญ่แล้ว
อ่าฮะ อ่า
เขาก็ ไม่เข้าใจว่าวัยรุ่นต้องการอะไร
อืม อ่า
อ่า เราก็ตอบสนองให้กับวัยรุ่นไปเช่นสร้างผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับรถญี่ปุ่น
อ่าฮะ อินตรงอินเตอร์
อินเตอร์ blow off
โบออฟ
กรองอากาศ
อ่า
หรือกระทั่งการ tuning tuning เนี่ยเราทำได้ทุกรุ่นนะครับที่นี่เริ่มต้นเนี่ยอย่างรถญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มต้นจริงๆแล้ว
อ่า อ่าฮะ
หนึ่งหมื่น บาท
หนึ่งหมื่นบาท
ครับสำหรับรถรุ่นทั่วไป
อ่าฮะ
นะครับก็แพงสุดที่เราทำก็น่าจะอยู่ประมาณแสนเจ็ดเพราะว่าเออมันมีเรื่องของการซื้อ
อืม
license จากต่างประเทศ
คือต้องบอกก่อนว่าที่นี่เป็นลายเส้นตรง
license ตรงครับเรา
กูไม่ได้มั่ว
ใช่ครับ
ไม่ได้เกี่ยก๊อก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 
เราเรา
ไม่ได้โยนไฟล์
มันโยนเข้าไปแล้วก็บอกว่าแรงเลยมันก็อาจจะไม่ใช่
มึงโม้ไป
ครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในรุ่นของที่เป็นรถ
อืม
mass
อือฮึ
เช่น Civic หรืออะไรเงี้ยที่เราทำเนี่ยเราจะทำวิจัยและพัฒนาบน dyno
อือฮึ
ให้เรียบร้อย
ครับ
แล้วแล้วก็ได้ไฟล์ที่เราคิดว่าอันนี้เหมาะกับรถในประเทศไทย
อ่าฮะ
ซึ่งอันนี้มันก็จะทำงานง่ายขึ้น
ใช้งานได้จริง
ใช้งานได้จริงอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ารถคันไหนที่ใส่ไปแล้วไม่โอเคเราก็จะดูแลหลังการขายให้เป็นอย่างดีทุกคัน
อ่าฮะ อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีโทรมาเราก็ดูแลให้ทุกคัน
อืม
นะครับ
ถวายสังฆทานต่อไป
ก็
ดูแลต่อไป
งานบุญเพียบเลยฮะ
งานบุญเพียบซึ่งต้องบอกก่อนว่าจริงๆเนี่ยผมเองก็มา อยู่อยู่ Born to Race กับ Power Lab มา
ครับ
กี่ปีกี่ปีแล้ววะสี่ห้าปีแล้ว
ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก
เออ
Born to Race เนี่ยผมก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก
อ่านั่นแหละก็จะเริ่มรู้จักกับแม่งแบบ
กับ Civic
จริง
Civic เอฟ ซี Gen สิบ
เออมารู้จักกัน
อ่าตอนนั้น เราก็ทำ Civic ได้ที่ เราทำ Civic ที่วิ่งได้สองร้อยสี่สิบกว่าคันแรกของโลก
อือฮึ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มีค่ายไหน
ทำกัน
ทำได้เลย
อ่า
นะครับเป็น World Fastest
อ่าฮะ
Honda Civic ที่เป็น Street Car
อ่าฮะ
นะครับแล้วเราก็ develop ซอฟต์แวร์ในเรื่องของการ tuning ของ อี ซี ยู เราก็มีทีมงานในเบื้องหลังของเราที่เป็นทีมงานต่างประเทศคอย
อ่าฮะ
support ด้วย
อ่า
ครับ
ก็เดี๋ยวจริงๆเนี่ยมันจะมีคลิปวิดีโอเพื่อเราจะไปคุยกับเรื่อง Civic หรืออะไรแยกออกไปอีกทีหนึ่ง
Civic เอฟ อี กำลังมาตอนนี้
อ่านั่นแหละอ่า
นะฮะ ครับผม
ซึ่งเรากำลังจะ develop ด้วยกัน
ครับก็ถ้าอย่างงาน
อ่า
tuning อะไรเงี้ยครับก็ถ้าเป็นโหนกถ้าเป็น ถ้าคุยกันแบบสายชาวบ้านนะก็คือรถบ้านโหนกเนี่ยก็จะมาทำที่นี่หมด
อืมถูกต้อง
ครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรเนี่ยโหนกก็จะส่งมาทำที่นี่เพราะว่า
อ่ามึงทำไปเลย
เพราะว่าเป็นเพื่อนกันเนอะแล้วโหนกเขาก็ประทับใจที่เราทำแล้วมันตอบโจทย์คือ
ใช่ คือต้องเล่าให้ฟังก่อนไอ้รถคันทองเนี่ยตอนแรกไม่รู้จักมัน
ครับ
บอกไอ้เหี้ยแล้วแต่ก่อนติดต่อยากมากเป็นคนที่ติดต่อยากเหี้ยๆต้องพูดหยาบๆเลยคือมันบอกว่ามึงสไลด์มาเลยกูไอ้เหี้ยแต่ก่อนไม่ได้อยู่ที่นี่
เมื่อก่อนอยู่พัฒนาการ
ไม่ได้อยู่เมืองทองยัดแม่แล้วกูต้องสไลด์รถจากนนทบุรีไปพัฒนาการแล้วพอสไลด์รถไปเสร็จปั๊บลงมาเสร็จมันบอกว่า
ครับ
มึงชอบมึงค่อยโอนเงินมา
เออใช่
อ่ากูจำได้เลยประโยคที่มันพูดกับกูประโยคนี้
ครับ
กูก็ไอสัตว์มึงมั่นใจจังวะมันก็เอารถกลับมาสไลด์มาเลยครับทุ่มกว่าลงปั๊บ ออกไปลองรอบนึงปั๊บโทรหาแม่งเลขบัญชีเราวะเออไอ้เหี้ยนี่คือนี่คือประสบการณ์แรก
อ่า
ซึ่งซึ่ง
ที่เรารู้จักกันเนอะตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้น
เออคือคือคือกูไม่รู้อะว่าที่อื่นเป็นยังไงแต่กูขับแล้วสนุกแต่ที่
ถ้าขับแล้วไม่ชอบเราก็ไปคิดตังค์เขาไม่ได้หรอกครับใช่ไหมตามหลักความเป็นจริง
ใช่คือคือก็ต้องคุยกันนะว่าไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะเซ็นได้เราต้องคุยอย่างนี้ก่อน
ครับ อ่า ใช่
เออแต่ว่าอะไรที่มันสามารถ ทำให้มันพอใจคุณ
ครับ
คือเราบอกว่าตอนนี้แนวทางที่เราจะมา collab กับทาง Power Lab หรือไทยทาม Borntorace เนี่ย
ครับ
เราต้องคุยกันว่าเราเราเป้าหมายเราดีกว่าเราไม่ต้องการรถแบบสุดประเทศ
คือ P สองพันสิบสามเนี่ยทำรถเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่เป็นลูกค้าเคยเป็นลูกค้าของเขาเนี่ยจะรู้ว่าสไตล์ในการทำรถของเขาเนี่ยคือถูกต้องดีแล้วขับแล้วถูกใจ
อ่าฮะ อ่า อ่า
อันนี้คือจุดสำคัญขับแล้วขับสนุกอันนี้คือรถที่ P สองพันสิบสาม เขาเซตให้ลูกค้าทุกคัน
อ่าฮะ
ซึ่งเป็นคอนเซปต์เดียวกัน
อือฮึ
ถ้าเป็นเรื่องสุดประเทศ
มันต้องรถแข่งอ่ะ
แรงม้าเยอะแยะหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นรถแข่ง
เออ อ่า
อ่าเราต้องแยกประเภทระหว่างรถแข่งกับรถใช้งาน
ยกก็แพ้แช่ก็พังมันเป็นคอนเซปต์นั้น
ใช่ครับ ครับผม
ซึ่งคุณจะไปอยู่บนเส้นเส้นเส้นส้มเส้นแดงเนี่ยเราเคยคุยกันแล้วว่า
เส้นแดงแป๊ดเลย
เออมึงต้องรับได้
ครับ
เวลาพังคือตีนมึง
ใช่ครับ
ตีนนี้
<laughs> คันเร่ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่มือที่จูน
ไม่ใช่ครับ
มันคือตีน
มันคืออันนี้เลยอ่า
อ่ามันคือต้องยอมรับซึ่งซึ่งซึ่งกูต้องยอมรับว่ารถที่มันแรงมันก็คือการรีดรถ
ครับ เวลาแรงแรงกับพังเนี่ยมันอยู่ติดกัน
อ่า
ถ้าเกิดแรงเกินไปมันก็จะข้ามไปพัง
อ่า
ใช่ครับ
ต้องยอมรับอันนี้อยากให้ทุกคนยอมรับก่อนว่าเป็นจริงๆนะประมาณนั้น
ประมาณนี้ครับผม
ก็คลิปเริ่มต้นนะครับเราก็อยากจะประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆที่สนใจแล้วกันนะครับวันนี้พามารู้จัก
ครับ ครับ
Power Lab
ก็สามารถติดต่อมาที่โหนกได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าสนใจจะติดต่อจูนรถหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าคือพื้นฐานเนี่ยผมทำงานเนี่ยก็จะไปต่างประเทศบ่อยที่ช่วงก่อนติดต่อยากช่วงนี้โควิดก็อยู่เมืองไทย
อ่าโอเค อ่า อ่าฮะ
ก็จะติดต่อง่ายขึ้นแต่ติดต่อง่ายที่สุดคือติดต่อไปที่โหนก
อืม อ่าติดต่อกูคนเดียวเลยแล้วอันนี้คือง่ายๆแหละพี่สองพันสิบสามกูรับจูนแล้ว
ครับ
มาใครอยากได้ยังไง
ใครอยากจูนไปที่โหนกไปถามโหนก
เออบอกกูมา
โหนกเสร็จปุ๊บก็จะส่งมา
อืมแล้วกูบอกกูมาเลยมึงอยากได้อะไร
อยากได้แบบไหน
เดี๋ยวกูเช้าชามเย็นชามกูจัดให้
จัดไปเลย
ประมาณนั้นนะครับตอนนี้ก็มีรถจริงๆเนี่ยมาทำแล้วประมาณ
ครับผม
สองสาม คัน
ครับ
เดี๋ยวมาดูรีวิวหลังจากนี้ดีกว่า
ได้เลยครับ
นะครับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับแล้วอย่าลืมกด
ครับ
subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสวัสดี
สวัสดีครับ